สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรณิษฐา ตีนาทอง ครูโรงเรียนบ้าน ponthong สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดอำนาจเจริญ บรรจุเข้ารับราชการครูเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 จัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
พฤติกรรมประจำตัว เป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะสมกับการเป็นครู รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ เช่น แต่งกายเหมาะสม สวมใส่ชุดปฏิบัติงานตามที่โรงเรียนกำหนด แต่งกายสุภาพมิดชิด สีสันไม่ฉูดฉาด เรียบร้อยตามสมัยนิยม จนได้รับการยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นคนอารมณ์ดี มีมนุษยสัมพันธ์ดี พูดจาสร้างสรรค์ สื่อความชัดเจน ตรงไปตรงมา จริงใจในคำพูด ไม่พูดจาโอ้อวดตนเอง มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ มีความเมตตากรุณา มีความยุติธรรมในการปฏิบัติ มีการแบ่งปันให้ความช่วยเหลือคนอื่น มีการยอมรับนับถือ ให้เกียรติ รู้จักเคารพผู้อาวุโสกว่า รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน เอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่เอาเปรียบคนอื่น รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านปัญญา 1. ความสามารถในการสื่อสาร ข้าพเจ้าจะให้ความสำคัญและระมัดระวังเรื่องการพูด คือพูดจาสุภาพ พูดจาสร้างสรรค์ สื่อความหมายชัดเจน ตรงไปตรงมา จริงใจในคำพูด ไม่พูดเหยียดหยามผู้อื่น ใช้สำเนียงการพูดที่นุ่มนวลเป็นกันเอง 2. ใฝ่รู้ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองให้ทันสมัย รู้เท่าทันความเจริญของเทคโนโลยี อีกทั้งยังใช้เทคโนโลยีช่วยในการปฏิบัติงาน เช่น การเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล การจัดทำแผนที่บ้านนักเรียนยากจน อีกทั้งยังเข้าอบรมเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งในการส่งเสริมให้นักเรียนคิดและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ 3. มีเหตุผลเชิงบวกและสร้างสรรค์ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ครูต้องคิดอย่างมีเหตุผล เพื่อสร้างสัมพันธภาพและการช่วยเหลือที่จริงใจ เมื่อนักเรียนเกิดปัญหาต้องการความช่วยเหลือ ข้าพเจ้าจะหลีกเลี่ยงการตำหนิ ตอกย้ำ ซ้ำเติม เพิ่มความผิด ไม่หาผู้กระทำผิด แต่จะให้กำลังใจ หาทางออกที่เหมาะสมที่สุด เพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีทักษะชีวิต พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านอารมณ์ 1. ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ได้ในทุกสถานการณ์ ข้าพเจ้าจะใช้สติในการควบคุมอารมณ์ของตนเองให้มั่นคง ไม่ร้อนแรง หรือเฉื่อยชาจนเกินไป ไม่ว่าจะพบเจอกับสถานการณ์ใด ข้าพเจ้าจะคิดอย่างรอบคอบ และแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว ด้วยนิสัยคิดบวก พูดน้อย ยิ้มเก่ง ทำให้ข้าพเจ้าอารมณ์ดี เป็นที่รักของนักเรียน ผู้บริหาร และเพื่อนร่วมงาน 2. มีทัศนคติที่ดีต่อการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตเป็นส่วนหนึ่งในงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้ามีความเห็นที่สอดคล้องกับนโยบายของสพฐ ที่ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียน โดยผ่านกระบวนการการเรียนการสอน และมีความคิดเห็นว่าทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขอย่างยั่งยืน ทักษะชีวิตเป็นความสามารถของบุคคลที่จะจัดการปัญหาต่างๆ รอบตัวในสภาพสังคมปัจจุบัน และเตรียมความพร้อมสำหรับการปรับตัวในอนาคต 3. มีความฉับไวต่อการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนทั้งด้านดีและความเสี่ยง นักเรียนได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ฉะนั้นเด็กแต่ละคนจึงมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ และเป็นครูที่ปรึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นักเรียนเป็นวัยหัวเลี้ยวหัวต่อที่ย่างเข้าสู่วัยรุ่นตอนต้น การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม เป็นไปอย่างรวดเร็ว ข้าพเจ้าต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ทั้งกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มปัญหา มีสัมพันธภาพที่ดี ให้นักเรียนรักและไว้วางใจ ทำให้รู้จักนักเรียนมากขึ้น ประสานงานสัมพันธ์กับผู้ปกครอง หน่วยงานภายนอก หรือบุคคลที่จะให้ความช่วยเหลือ ทำ MOU ร่วมกัน จัดทำแผนและวิธีให้การช่วยเหลือได้รวดเร็ว และตรงกับสภาพปัญหาที่แท้จริง พฤติกรรมที่เป็นความสามารถในการดูแลนักเรียน ข้าพเจ้าจะใช้วิธีการส่งต่อ ใช้กระบวนการ 4 ล คือ ลึก ลุย ลับ และเลี้ยง ลึก หมายถึงการรู้จักนักเรียน รู้ปัญหาที่แท้จริง จากแหล่งข้อมูลที่ถูกต้อง วิเคราะห์ข้อมูลได้ถูกต้อง และรู้ข้อมูลอื่นๆของนักเรียน ที่ส่งผลถึงนักเรียน ลุย หมายถึง ครูต้องมีความรัก ความจริงใจ ที่จะให้การช่วยเหลือ มีความมุ่งมั่น เสียสละ มีคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีจิตวิทยาและทักษะในการตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม และมีการวางแผนในการแก้ปัญหา จากการทำความเข้าใจกับปัญหา จะช่วยให้เกิดการคาดคะเนว่าจะใช้วิธีการใดในการแก้ปัญหา เลี้ยง หมายถึง การติดตามดูแลให้การช่วยเหลือ หลังจากช่วยเหลือแก้ปัญหาแล้ว ด้วยปัญหาบางปัญหาจำเป็นอย่างยิ่งที่ครูที่ปรึกษาต้องดูแลเพื่อไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นอีก ลับ หมายถึง ครูผู้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนต้องรักษาความลับของนักเรียนด้วยไม่ให้นักเรียนรู้สึกอับอาย และให้ความสำคัญกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องสำคัญมาก และเป็นจรรยาบรรณหนึ่งของครูที่ปรึกษา พฤติกรรมที่เป็นความสามารถด้านสังคมและสัมพันธภาพ 1. เป็นแบบอย่างที่ดีของครูและเพื่อนร่วมงานในสถานศึกษา ข้าพเจ้าจะมีเอกลักษณ์ของตนเอง ปฏิบัติตนยึดหลักธรรมของความเป็นครู คือทำตัวเป็นที่รักของศิษย์และบุคคลทั่วไป โดยมีเมตตา ปรารถนาดีต่อศิษย์ หาทางให้ศิษย์เป็นสุขและเจริญก้าวหน้า ทั้งทางด้านวิชาการและการดำเนินชีวิต ชื่นชม ยินดีเมื่อศิษย์ได้ดี ยกย่องเชิดชู ให้กำลังใจ และช่วยให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง มีผลงานที่เป็นประจักษ์มาอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้รับรางวัลทั้งที่เป็นรางวัลของตนเอง และรางวัลของโรงเรียน ด้านที่ 2 การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมเพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตนักเรียน ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งกิจกรรมในห้องเรียน และกิจกรรมนอกห้องเรียน แต่ที่ข้าพเจ้าคิดว่าวิธีการที่เหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และได้ผลดีคือการบูรณาการกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพราะทำได้ง่ายและบ่อยครั้ง เนื่องจากทักษะชีวิตสามารถพัฒนาและส่งเสริมให้เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เด็กจนแก่เฒ่า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในการขอรับการประเมินครั้งนี้ ข้าพเจ้าได้นำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์จำนวน 1 หน่วย การวางแผนบูรณาการทักษะชีวิต ข้าพเจ้าใช้รูปแบบการบูรณาการในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จะให้นักเรียนได้อภิปรายแสดงความคิดเห็น และประยุกต์ใช้ความคิดอย่างมีประสิทธิภาพ หลังสิ้นสุดการเรียนรู้ของการจัดกิจกรรม โดยใช้เทคนิคคำถาม RCA โดยครูเป็นผู้ตั้งประเด็นคำถามให้นักเรียนได้สะท้อน เชื่อมโยง และปรับใช้เป็นการฝึกฝนให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ คิดไตร่ตรอง และคิดหาเหตุผล รู้จักการแก้ปัญหาด้วยวิธีการต่างๆ ในสถานการณ์ที่หลากหลาย ด้านที่ 3 ผลที่เกิดกับผู้เรียน เมื่อข้าพเจ้าจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต ก็จะวัดและประเมินผลทักษะชีวิตอยู่เป็นระยะระยะ และทำรายงานเพื่อให้นักเรียน ผู้ปกครอง และครูผู้สอน ทราบถึงคุณภาพทักษะชีวิต เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนพัฒนาช่วยเหลือในอนาคต จากแบบรายงานการพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 17 คน ปีการศึกษา 2563 มีผลการประเมินดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเอง ระดับดี จำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 70.59 ระดับพอใช้ จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 29.41 องค์ประกอบที่ 2 การคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ระดับดีจำนวน 8 คน คิดเป็นร้อยละ 47.00 ระดับพอใช้จำนวน 9 คน คิดเป็นร้อยละ 59.94 องค์ประกอบที่ 3 การจัดการกับอารมณ์และความเครียด ระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 70.59 ระดับพอใช้จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 29.41 องค์ประกอบที่ 4 การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น ระดับดีจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 70.59 ระดับพอใช้จำนวน 5 คน คิดเป็นร้อยละ 29.41 รางวัล หรือผลงานที่เกี่ยวข้องกับทักษะชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ผลงานครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2561 รางวัลเหรียญทองการนำเสนอผลงานนวัตกรรม 1 ครูดี 1 นวัตกรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ปี 2562 ผ่านการคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2562 รางวัลระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ระดับเงิน ได้รับเกียรติบัตรมีผลงานวิจัยในชั้นเรียนดีเด่น ประจำปี 2563 ผลงานนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับที่ 2 กิจกรรมการแข่งขันต่อสมการ AMAT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปี 2561 เด็กชายชยาพล คุ้มมี เด็กชายจิรพงษ์ อรุณพันธ์ เด็กหญิงวนิดา ศรีสุตตะ ได้รับรางวัลผู้สอบทำคะแนนวิชาภาษาไทยได้สูงสุดของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในการประเมินพัฒนาการทางศักยภาพการเรียนรู้ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นายวายุสาธรได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นเด็กประพฤติดี วัฒนธรรมวินิต หรือผู้นำทางวัฒนธรรม เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2564
จากการที่พวกเราได้เรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูรณิฐา พวกเราได้นำความรู้มาใช้ในการเลี้ยงไก่ไข่เช่น
การคำนวณพื้นที่ของโรงเรือนเลี้ยงไก่ การคำนวณอัตราการให้อาหารของไก่ไข่
เพื่อที่จะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมอาหารวันละเท่าไร นำไปสู่การทำบัญชีรายรับรายจ่าย หากำไรต้นทุนได้